วันนี้ดิฉันบอกว่า อย่ามาโอดครวญนะคะ เหมือนกับม้าออนภาที่ถูกแบนเนี่ยนะคะแล้วก็ไปโอดครวญว่าขายห่อหมกอย่ามาดราม่าค่ะอย่าสตอ เพราะจริงๆแล้วคนพวกนี้นะคะมีงานค่ะมีคนให้งาน ไม่ต้องห่วงค่ะ ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าการแสดงจุดยืนของเขาทำให้เขามีคนมา support นะคะส่วนเมียประวรัตน์โผล่หน้าออกจอไทยรัฐแบนอีกค่ะ แล้วบรรดาพวกที่อย่างเช่นกนกนะคะหรือปองเนี่ยปองตองแปดเนี่ยนะคะ วันนี้จะไปอยู่ช่องไหนจะเป็นสัมภเวสีไปสิงอยู่ที่ไหนก็เชิญนะดิฉันไม่ว่าในฐานะเป็นคนไทยนะมีที่สิงสถิตอยู่ที่ไหนคุณสิงไปเลย แต่เราไม่ดู การแบนเนี่ยดิฉันบอกเลยนะคะว่าอย่าลดเพดาน การแบนจะต้องแบนกันอย่างเข้มข้นแล้วแบนต่อเนื่องค่ะเอาให้เขารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ทำเป็นหน้าไหว้หลังหลอกไม่ได้ ถ้าไม่เห็นหัวประชาชนประชาชนก็ไม่เห็นหัวมึง ง่ายๆนะคะแฟร์ๆ ก็ในเมื่อคุณไม่เห็นหัว นะคะแล้วเขาทำไมต้องเห็นหัวคุณ และอย่าคิดนะคะว่าการที่จะมาพูดไปขุดไปคุยเรื่องราวต่างๆของบรรดาแกนนำเพื่อที่จะมาดิสเครดิตนั้นเนี่ย ไม่ต้องค่ะ วันนี้คนเขามีเหตุผลเพียงพอ ทุกคนที่ออกมาอย่างเช่นไม้ก็ไปขุดว่าเขาเป็นเด็กที่ยากจนที่บ้านเก็บของเก่าขายไม่ได้เรียนหนังสือนู่นนี่นั่นแล้วยังไงคะไม่ได้เรียนหนังสือแล้วมันต้องโง่เป็นควายเหรอฮะในเมื่อคนจบด็อกเตอร์ยังปะทะคารมกับคนที่มึงบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยเขายังพูดได้ ไม้ น้องไม้เนี่ยนะคะ เขาจะต้องได้รับการยกย่องด้วยซ้ำไป ในฐานะที่เขาเองไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดีนะคะครอบครัวไม่ได้รวย แต่เขาก็ยังทำงานจิตอาสาจนกระทั่งมาถึงวันนี้ นะคะเขาก็ทำในสิ่งนี้ส่วนไอ้ที่บอกว่า ออกมาทำตรงนี้ ออกมาต่อต้านออกมาเรียกร้องนะคะข้อเรียกร้องดิฉันไม่สนใจค่ะ ดิฉันสนใจสิทธิ ที่เขาพึงมีและถ้าเขาทำแล้วเกินเลยกฎหมายคุณละเว้นเขาเหรอฮะกับจับไปติดคุกกี่ทีแล้ว มีคดีกี่คนเนี่ยแต่ละคนมีกี่คดี เพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยนะฉันบอกว่าคุณไม่ต้องไปสนับสนุนหรอกความรุนแรงอ่ะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วยิ่งไปสนับสนุนอยู่คือยังไงจะแบ่งข้างเหรอฮะ ทำอย่างนั้นก็ได้ด้วยเหรอคะ นะปารีณายื่นหนังสือถึง UN ชี้แจงกฎหมาย 112 ว่ากฎหมายในลักษณะนี้มีทุกประเทศ แม้แต่ประเทศที่มีประธานาธิบดีคนที่ดูหมิ่นประมุขของรัฐก็โดนดำเนินคดีใช่เขาก็โดนแล้วไงมีใครรอดคะไม่เหมือนคุณ นะที่ดิน 1,700 ไร่อาจจะรอดก็ได้นะฮะถ้าทำงานกันขนาดนี้ บอกว่าชี้ว่าคนที่ทำผิดกฎหมายถึงอย่างไรก็ควรต้องได้รับโทษนะนอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงเพนกวินแกนนำกลุ่มราษฎรว่าแม้จะน่ารักเหมือนซาลาเปาแต่จิตใจนั้นต่ำทรามเห็นไหมฮะ แม้จะน่ารักเหมือนซาลาเปาแต่ว่าจิตใจนั้นต่ำทราม พูดจริงๆนะคะว่าแม้คุณจะเกลียดแต่สถานะการเป็นสส แล้วก็เพนกวินเนี่ยมันรุ่นลูกคุณ นะการที่คุณไปว่าเด็กนั้นจิตใจต่ำทรามดิฉันบอกว่าเคยไปตักน้ำนะคะหรือเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปตักน้ำเลยมึงไปชะโงกที่ชักโครกนะคะชะโงกดูกันแล้วกันว่าในชักโครกนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นหน้าตาของคนที่ต่ำทรามขนาดไหนที่ไปด่าเด็กแบบนี้ คุณมีสิทธิ์ด่าประชาชนเหรอ นะน่ารักเหมือนซาลาเปานี่คือการบูลลี่ว่าเขาอ้วนว่าเขาอ้วนขาวเพราะว่ามันเคยพูดนะคะบอกว่า เพนกวินเนี่ยอ้วนขาว เสร็จแล้วก็บอกว่าแต่จิตใจนั้นต่ำทราม ความต่ำทรามในจิตใจดิฉันก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรวัดนะคะ แต่สถานะของคนที่พูดนั้นมันควรพูดคำพูดแบบนี้ออกมาเหรอฮะ คุณก็มีลูกคุณก็อยู่ในสถานะของแม่คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งต้องด่าเขาขนาดนั้นเหรอฮะต้องว่าเขาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เป็นผู้ใหญ่ภาษาหาอะไรคือมึงโตมายังไง วันนี้นะคะถ้าสมมุติว่ามีใครไปชี้หน้าว่าลูกคุณบ้างล่ะคุณจะรู้สึกยังไง นะ เพนกวินจะเหมือนซาลาเปานะหรือจะเหมือนอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ควรถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนเป็นสส ใครก็ได้ที่ไปว่าเพนกวินหรือไปพูดเพนกวินดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คุณเป็นสสเป็นผู้แทนราษฎร นะคะแม้ว่าคนที่คุณเกลียด คุณจะเกลียดหรือคุณจะชังอะไรเขายังไงคุณมีสิทธิ์ว่าเขาเหรอฮะ นี่ดิฉันถามว่ามีใครอบรมไหม ก่อนจะมาเป็นสสได้มีการประถมนิเทศไหมฮะ จริงๆแล้วคุณเป็นมา4 สมัยนะคำพูดเหล่านี้คุณก็รู้ว่ามันไม่ควรจะพูด เรื่องแค่จะใช้คำพูดยังไงนะคะให้มันสมกับสถานะคุณยังไม่รู้เลย ตั้งหน้าตั้งตาเนี่ยนะคะจะเอาผิดคนนั้นคนนี้โดยที่ลืมไปว่าตัวเอง รุกที่ป่า 1,700 ไร่ มันเป็นเรื่องจริงค่ะอยู่แต่ที่กำลังจะทำให้การรุกที่ป่านั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเท่านั้นเอง นะรุกที่ป่ามันผิดอยู่แล้วแต่จะทำยังไงให้กฎหมายนั้นนะคะมาเอื้อประโยชน์ทำให้เขาเนี่ยผิดน้อยลงหรืออาจจะไม่ผิดหรือเอาไปคืนแล้วจบ นะคะ คือถ้าสมมุติว่ามีการเดินทางไปยื่นนะคะที่นู่นที่นี่แล้วคุณก็จะเดินทางที่จะไปยื่นคัดค้านด้วยดิฉันถามว่าพวกสถานทูตหรือ UN เนี่ยเขาเป็นควายเหรอฮะ เขาไม่รู้เหรอฮะว่ากฎหมายนะหรือเรื่องราวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไง ข่าวมันมีออกไปทั่วโลกคุณไม่เห็นจำเป็นจะต้องเดินสายไปชี้แจงเลยมันทำให้ถูกมองว่าเป็นกินปูนร้อนท้องเป็นวัวสันหลังหวะเหรอกินปูนร้อนท้องหรือเป็นวัวสันหลังหวะเหรอถึงได้ต้องเดินหน้านะคะไปแก้ต่างในทุกๆจุดที่เขาเดินทางไปยื่น ไม่ว่าจะเป็น UN หรือสถานทูตหรือหน่วยงานใดๆก็ตามของต่างประเทศนั้นเขาจะมาตั้ง หรือเขาจะเป็นองค์กรอะไรไม่ใช่ไก่กาอยู่ดีๆก็บอกว่าฉันเป็น UN เรื่องที่คุณไปยื่นหรือเรื่องที่คุณไปค้านเขารู้อยู่เต็มอกเขาเห็น ข่าวมีค่ะ ไม่ได้เห็นมีความจำเป็นอะไรเลยที่สสของรัฐบาลจะต้องไปทำอย่างนั้น แล้ววันนี้ที่ฉันถามบอกว่าเกิดเหตุกันขนาดนี้นะขอตามหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอยู่ไหนคะ ทำอะไรอยู่ หายหัวไปไหนนะออกมาทำงานบ้าง อย่าดีแต่คอยเดินหน้านะคะไปแก้ต่างไปทนายหน้าหอนู่นนี่นั่น นะทำงานบ้างทำให้ประชาชนเขารู้บ้างนะประชาชนที่อยู่จากต่างประเทศจะเข้าเมืองไทยจะต้องกักโควิดนู่นนี่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขแต่เพียงอย่างเดียวเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยค่ะ นะคะ คือดิฉันได้ยินเขาบอกว่า เพนกวินนั้นน่ารักเหมือนซาลาเปาแต่เสียดายที่จิตใจต่ำทรามโอ้โหแม่คุณ อีแม่จิตใจสูงส่งเหลือเกินนะคะสูงส่งขนาดที่เรียกว่าเอาหาอะไรสอยก็สอยไม่โดนนะคะไปเที่ยวชี้หน้าว่าคนอื่นเขาต่ำทรามตัวเองสูงส่งนักนี่ นะคะไอ้ประเภทที่ ดิฉันบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีแต่ว่าคนนั้นคนนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะสร้าง power ให้กับตัวเอง แล้วบอกด้วยนะคะบอกว่าการชุมนุมเนี่ย ของกลุ่มราษฎรเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบไม่สงบจากอะไรคะก็ไม่สงบจากการที่เจ้าหน้าที่นะคะไปกดดันไปฉีดน้ำแรงดันสูงอันนี้ทำไมไม่พูด นะมีการพกพาอาวุธเข้าไปในพื้นที่ชุมนุม รวมถึงมีการทำร้ายร่างกายกันเองก็เขาทำร้ายร่างกายกันเองเขาไม่ทำร้ายร่างกายคุณนะคะ และก็ทำลายทรัพย์สินด้วยนอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวถึงนายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎรด้วยว่าได้มีโอกาสพบกันครั้งแรกในการประชุมกรรมาธิการซึ่งภายนอกนายพริษฐ์ก็อวบๆขาวๆเหมือนซาลาเปาก็น่ารักแต่ว่าจิตใจเขานั้นต่ำทราม ดิฉันบอกว่าต้องบันทึกเอาไว้ใน ต้องบันทึกเอาไว้นะคะในบันทึกกรรมที่ทำจากหนังตะกรวดค่ะ นะคะ เพราะว่านี่คือสสของประชาชนผู้ที่ชี้หน้าด่าประชาชนว่าต่ำทราม นะคะ การต่ำทรามหรือไม่นะคะมันไม่ควรที่จะถูกคนอย่างคุณมาชี้ ถ้าเพนกวินจะต่ำทรามหรือไม่ก็ไม่ใช่คนที่นะคะรุกที่ดินป่าของชาวบ้านเป็นพันๆไร่มาชี้หน้าว่าเขาต่ำทราม วันนี้ดิฉันบอกว่าตัวคุณเองนะคะไม่ได้มี ดิฉันอยากจะบอกว่าตั้งแต่มาเป็นสสนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ขึ้นมานะก็มีเรื่องฉาวตลอด อย่าให้นะคะความรู้สึกที่ คือที่เขาพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะคุณไม่กลับตัวกลับใจก็ไม่เป็นไร แต่การชี้หน้าด่าประชาชนนั้นนะคะไม่มีใครเขาทำกัน